นี่นะครับเป็นข้อสอบเข้าโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับเขาบอกว่าเขามีสามเหลี่ยมมาให้นะมี ABC นะครับเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นะหมายความว่าด้านเท่ากันทุกด้านเลยนะ ถ้าเขียนวงกลมนะครับโดยให้จุด ABC เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมและรัศมียาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของด้านนะครับจงพิจารณาว่าข้อใดถูกต้องนะครับเดี๋ยวครูมาวาดรูปตามที่เขาบอกก่อนนะครับเขากำลังจะบอกว่านะครับเขากำลังจะบอกว่าเขาเนี่ยนะครับ จะ ตรงนี้คือด้าน AB ถูกปะ นะตรงนี้คือด้าน AB เขาบอกว่าอะไรนะนี่กลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง จุดศูนย์กลางนะครับก็คือ ABC และมีรัศมีเท่ากับครึ่งหนึ่งของด้านนะครับครึ่งหนึ่งของด้านรัศมีเท่ากับครึ่งหนึ่งของด้านนะนี่ด้าน AB ถูกปะครึ่งหนึ่งก็คือตรงนี้ นี่ด้าน BC ครึ่งหนึ่งก็คือตรงนี้ ด้าน AC ครึ่งหนึ่งก็คือ ตรงนี้ถูกปะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับให้จุด A เนี่ยเป็นอะไรนะ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับจุดมุมต่างๆจุด B เป็นจุดศูนย์กลางจุด C เป็นจุดศูนย์กลางและให้วาดวงกลมนะครับโดยที่อะไรโดยที่ให้รัศมีเนี่ยเท่ากับครึ่งหนึ่งก็คือเท่ากับระยะที่ครูขีดเอาไว้เนี่ยตรงนี้คือรัศมี ถูกไหมอันนี้คือรัศมีให้ครูทำวงกลมขึ้นมาครูก็จะเขียนวงกลมเลยนะ วงกลมที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้อาจจะเบี้ยวนิดนึงไม่เป็นไรนะนี่คือวงกลมที่มีรัศมีเป็นเท่าไหร่ เป็นครึ่งหนึ่งของด้านตรงนี้นะครับเอาจุด B เป็นจุดศูนย์กลางบ้างนะครับครูก็วาดวงกลมนะครับโดยที่รัศมีนี่คือรัศมี อันนี้คือรัศมีนะลากไปเลยนะครับ ครูก็ได้วงกลม B ออกมานะครับ C ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับนี่ นักเรียนเห็นไหมมันจะได้วงกลมออกมา3วงนะครับได้วงกลมออกมา3วงนะ ข้อที่1มาดูกันนะครับวงกลมทั้ง3นะครับวงกลมทั้ง3มี พื้นที่เท่ากันนะครับวงกลมทั้ง3มีพื้นที่เท่ากันนะครับนักเรียนจำสูตรในการหาพื้นที่ของวงกลมได้ไหมพื้นที่วงกลมเนี่ยนะครับนะพื้นที่วงกลมกูเขียนตรงนี้แล้วกันนะข้อ1พื้นที่นะพอทอนี่คือพื้นที่นะวงกลมนะเขียนสั้นๆแบบนี้ สูตรของมันก็คืออะไร พาย r ยกกำลัง2 r เนี่ยสำคัญมากนะครับ r นี่คือรัศมีถูกไหมพายนี่คือค่าคงที่ก็คือ22ส่วนด้วย7นะครับฉะนั้นเนี่ยวงกลมนะครับที่นะครับจะมีพื้นที่เท่ากันรัศมีจะต้องเท่ากันนักเรียนสังเกตนะครับวงกลม3วงนี้มีอะไรที่เท่ากันมีรัศมีนี่คือ r ถูกปะ r ตัวนี้เท่ากัน นะครับวง B r ก็เท่ากัน r เท่ากันหมดเลยนะครับแสดงว่าพื้นที่มันก็ต้องเท่ากันด้วยแสดงว่าช้อยที่1ถูกหรือผิดล่ะช้อยที่1ก็ ถูกนะครับ ถัดมานะครับช้อยที่2นะครับ วงกลมตัดกัน6จุดนะครับ ตัดกัน6จุด เรามาพิจารณานะครับ ตัดกันเนี่ยก็คืออะไรตัดกันเนี่ยมันเดี๋ยวครูวาดรูปให้เห็นชัดๆดีกว่านะจะได้เห็นภาพรวมนะครับนักเรียน ถ้าตัดกันนะ มันก็คือมีเส้นนี้นะ กับเส้นเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าตัดกันจุดตัดคือตรงไหนจุดตัดคือตรงนี้นะตรงเนี้ยมันชื่อว่าจุดตัด ถ้าเป็นอย่างเงี้ย กับอย่างนี้ตัดกันไหมไม่ตัดนะนี่ไม่ตัดกันนะไม่ตัด มาดูอีกแบบนึง ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะเป็นยังไง มันเฉียวเฉียวกันมันเฉียวเฉียวกันถ้ามันเฉียวเฉียวกันอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่ามันสัมผัสนะครับจำไว้เลยนะ ถ้ามันแตะกันแบบเนี้ยแตะกันนิดนึงเนี่ยเขาเรียกว่ามันสัมผัสนะครับตัดกันจะต้องตัดกันแบบนี้เลยนะครับนักเรียนสังเกตวงกลมแต่ละวงเนี่ยมันอะไรกันมันไม่ตัดกันเลยนะแต่มันอะไรกันมันสัมผัสกันสัมผัสกันตรงไหนนี่สัมผัสกันตรงนี้สัมผัสกันตรงนี้สัมผัสกันตรงนี้มันแค่สัมผัสกันเท่านั้นนะครับฉะนั้นข้อที่2ผิดหรือถูก ผิดนะครับมันไม่ตัดกันนะครับข้อที่3วงกลมสัมผัสกัน3จุดนะครับ วงกลมสัมผัสกัน3จุดนะครับ นี่นักเรียนเมื่อกี้เนี่ยครูเฉลยไปละ นักเรียนสัมผัสกันกี่จุด3จุดนี่คือสัมผัสนี่คือจุดที่1นะครับ อันนี้คือจุดที่2อันนี้คือจุดที่3เห็นไหมสัมผัสกัน3จุดข้อที่3ถูกไหมข้อที่3ถูกนะครับข้อที่4เขาบอกว่าอะไรมีถูกมากกว่า1ข้อจริงไหมเนี่ยมีถูก2ข้อมีผิด1ข้อแสดงว่าข้อนี้ตอบอะไรตอบช้อยที่4ใช่ป่ะเพราะมันมีถูกมากกว่า1ข้อนะครับโอเคเรียบร้อย ตอบข้อที่4นะครับ